วิ่งมา ไปที่นู่นเลย รถมาเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว มีใครตามมานั่นน่ะ เป็นแถวเป็นทึงเลย โอ้ ตายแล้ว นี่มันตามกันมาอีกแล้วนั่น เต็มถนนเลย ตามกันมาอีกแล้ว ตามกันมาอีกแล้ว นี่อ้วน แผ่ให้อย่างไหม ดูดิ ให้แล้ว เด้อ แผ่ให้แล้ว เดี๋ยวก่อนสิอ้วน เดี๋ยวแม่เอาให้ หนูหิวข้าวเหรอ หนูอยู่บ้านหนูไม่ได้กินข้าวเหรอ อุ้ย น้ำลายเปื้อนเบาะเลยนะ โอ้ หนูหิวข้าวเหรอ อื้อหือ มันวิ่งตามมาหอบแหกๆ มันจะพอไหมล่ะข้าวเนี่ย อื้อหือ กลืนน้ำลายดังอึกเลย ไปแล้วเลย ฮะ ไปแล้วเลย เดี๋ยวดูก่อน ลิ้นดำแล้วก่อน ลิ้นดำ เอ้า เตะน้ำเขาหกเลย เขี้ยวอ่ะ โอ้ เซอะซะว่ะ เขี้ยวมันเซอะซะว่ะ ให้หนูกินเลย ให้เขี้ยวมัน หนูกินนะ ให้เขี้ยวมัน อันนี้ให้ด่างมัน ให้นวลมัน นวลไป ให้เขี้ยวมันกินลูก ให้เขี้ยวมันกิน แบ่งกันลูก แบ่งกัน เนาะ เขี้ยวเนาะ แบ่งกันลูก แบ่งกัน อึบ แบ่งมันกินน้องลูก มันวิ่งมาแล้วอ่ะ ก็ต้องให้มันกิน อุตส่าห์วิ่งตามมาตั้งไกลนู่น ดูอีอ้วนยังไม่ถึงที่เลยเนี่ย อ้วนรถมานะ อ้วนนะ อ้วนรถมานะ อ่ะ น้ำใส่ให้ กินข้าว เขี้ยวกินข้าว กลัวทำไมล่ะ เร็ว นี่จะไปถึงไอ้พวกนั้นไหมนะเนี่ย เที่ยวหมดแล้ว เหรอ เที่ยวกินหมดแล้ว มันไววะ เดี๋ยวไปกินบ้านหนูอีก อิ่มเดี๋ยวไปกินบ้านหนู ข้าวเหลือน้อยละ นั่นจะไปแล้ว อิ่มไหม ใครวะนะ ไอ้นวลน่ะ ไอ้นวลไปไหนมา เอาข้าวไปแอบกินมา แอบกินข้าวมัน ไอ้นวลไปแอบกินข้าวไหนมา หืม แอบกินข้าวลิ้นดำไหนมาวะ มันทำข้าวหก มันเก็บข้าว มันทำข้าวหกมานะ เร็ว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  เข้าไปแย่งเร็ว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  ข้าวหก ไอ้นวลมันทำข้าวหกหมดเลย คาบไปแต่ถุงข้าวหก ข้าวหกเหรอนวล แม่บอกแล้วครับ ไม่ต้องตามเลย หมดแล้ว